สวัสดีครับ พบกับเฮียคิมนะครับ วันนี้เฮียคิมจะนำเสนอ Subaru XV สองจุดศูนย์ i-P ปี สองพันสิบหก สีดำเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นรถอเนกประสงค์สายลุยดีไซน์สปอร์ต ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สูบนอน สองพัน ซีซี ให้กำลังสูงสุด ร้อยห้าสิบ แรงม้า มาพร้อมกับกุญแจรีโมทพร้อมปุ่ม Push Start พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มี cruise control ระบบครบครันนะครับ ตัวนี้มี Airbag เอ บี เอส พร้อมนะครับ ใครกำลังมองหาราคาประหยัดรถดีไซน์สวยนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้หรือซื้อสดก็ได้ทางเรามียินดีให้บริการนะครับ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เฮียคิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หากต้องการขายรถยุโรปราคาดี ไม่กดราคา รับซื้อด้วยหัวใจ ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า สี่ แปด สาม ห้า หนึ่ง ค่ะ